เลือดก็จะวิ่งไปได้ ธรรมดา พอเจอแรงดันที่มันอ่อนนุ่มไปเรื่อยๆผิวอ่อนนุ่มไปเรื่อยแรงดันก็จะลดลงลดลงลดลงทำให้เส้นเลือดฝอยตอนปลายเนี่ยก็จะอยู่ได้ แต่ ยาหรือสารกระตุ้นหลายๆอย่างกินแล้วเนี่ยหลอดเลือดจะหดตัวลง เมื่อหลอดเลือดหดตัวลงปุ๊บเลือดจะวิ่งไปได้เร็วและแรงมากขึ้น ปัญหาในเรื่องการเปราะแตกหักก็จะง่ายขึ้น นี่คือปัญหาจากการทานยาที่ต่อเนื่องหรือกินอาหารเสริมประเภทสารกระตุ้นมากๆก็จะเป็น ของเราไม่เป็นนะครับซ้ำร้ายเรายังมีตัวของ แอล อาร์จินีน อาร์จินีนตัวนี้จะเป็นสารตั้งต้นให้ร่างกายเราผลิตสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าไนตริกออกไซด์ออกมา เพื่อไปทำอะไรครับ ไประเบิดคราบพลัก ไอ้พลักที่มันเกาะอยู่เนี่ยครับ ประกอบด้วยกันสองอย่างคืออะไรบ้าง ไขมัน กับน้ำดี ประกอบกันกลายเป็นคราบพลักให้เกิดขึ้น นะครับ ดังนั้นร่างกายเรานอกเหนือจากมีตัวนี้แล้ว เรายังมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าไฟเบอร์ที่ละลายน้ำ ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำเนี่ยนะครับ เวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ย น้ำดีจะออกมาย่อย และจะมาจับกับอาหาร แต่เวลาย่อยเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำไง กลับไปอยู่ในถุงน้ำดีเหมือนเดิม ดูดซึมกลับไปอยู่ในถุงน้ำดีเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเราจะกินตัวของ ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำเข้าไปนะครับ เพื่ออะไรครับ พอเรามาปุ๊บน้ำดีออกมาปั๊บ มันจะจับน้ำดีเอาไว้ น้ำดีไม่สามารถดูดกลับเข้าสู่ระบบได้ ดังนั้นร่างกายจะขาดอะไรครับ น้ำดี พอร่างกายเราขาดน้ำดีปุ๊บ มันก็ต้องไปดึงน้ำดีในคอเลสเตอรอลเหล่านี้เอาออกมาใช้เป็นพลังงาน ไขมันพอกตับก็ดีนะครับ เคยได้ยินไหมเรื่องล้างตับล้างพิษตับ
เป็นอยู่นะ
นั่นน่ะฮะ
<laughs> ครับ
เหรอ นั่นนะครับ การที่เขาใช้วิธีนั้นก็คือการอดอาหารนะครับ แล้วก็วันที่สองคือคืนวันที่สองอ่าเขาให้กินดีเกลือ ดีเกลือจะทำหน้าที่ไปทำให้ลำไส้เราไม่ดูดซึมกลับเข้าไป อ่า แล้วก็กินตัวน้ำมันมะกอกเข้าไปเพื่อให้จับกับน้ำดีเอาไว้ อ่า แล้วก็นอนไปคืนหนึ่งตื่นเช้ามาก็ไปถ่าย ถ่ายมาเสร็จก็จะเห็นน้ำดีเกาะเป็นก้อนๆๆเลย อ่า นั่นก็คือในหลักการเดียวกันครับ คือเอาน้ำดีออกเพื่อไปดึงเอาไขมันที่พอกอยู่เอาออกมา
เออพี่สู้ถ้าเรากิน Supermix มันจะแก้เรื่องนี้ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
นี่แหละครับ มันก็เข้าไปช่วยนะครับ ในเวลาเดียวกันไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำก็จะเข้าไปช่วยระบบการย่อย นะครับ เป็นอาหารเป็นที่อยู่อาศัยให้กับพวกแบคทีเรียดีๆต่างๆ อ่า ดังนั้นคนกินแล้วมันจะมีลมมีแก๊สเกิดขึ้น การมีแก๊สนั่นคือการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนะ ทำให้ลำไส้เราขยายตัวแล้วหดตัวอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นพอมีลมเบ่งแบบนี้หดตัวไปเรื่อยๆปุ๊บ ลำไส้จะกลับมาทำงานตามปกติ คนที่มีปัญหาลำไส้ไม่ยอมขยับ ดูหลากหลายสาเหตุไปทำอะไรนะ
ดีท็อก
ดีท็อกเงี้ย เอากาแฟสวนเข้าไปไปล้างข้างในออกไปหมดเลย ทั้งแบคทีเรียแบคทีเรียอะไรออกไปเกลี้ยงเลย อ่า อย่างนั้นก็อย่างนั้นก็มีปัญหา เสร็จแล้วก็ท้องอืดไม่ยอมถ่าย เห็นไหม นะครับ และอะไรอีกอ่ะ เอ่อ กินยาถ่ายอย่างเงี้ย ผู้หญิงใช่ไหม แต่งตัว โอ้โห ชุดเป็นไง พุงป่อง ทำไงอ่ะ เช้ามาจัดบุ๊กแลกสองเม็ดตับเข้าไปนะครับ ถ่ายก่อน หรือเดี๋ยวนี้อะไรพวกโยกงโยเกิร์ตใช่ไหม
ฟิตเน่
อ่า พอกินไอ้พวกนี้เสร็จปุ๊บ ต่อไปถ้าไม่กินถ่ายไหม เพราะอะไรเพราะลำไส้มันไม่ได้ทำงานตามปกติ
ไม่ค่อย
ลำไส้ทำงานตามปกติคือต้องมีแก๊สขยายแล้วหดตัว แต่พวกนี้คือมันดูดน้ำเข้าไปในลำไส้ เพื่อให้มวลมันนิ่ม แล้วไหลออก
นี่ผมกินนมเปรี้ยวเป็นไรไหมเนี่ย
นมเปรี้ยวไม่นมเปรี้ยวมีแลคโตบาซิลลัส
ยาคูอะไรพวกนี้ไม่เป็นเนาะ
อ่า แต่ไอ้พวกแบคทีเรียเหล่านี้มันแพ้อะไร มันแพ้น้ำย่อยในกระเพาะอาหาร
อ๋อ
<laughs> ปัญหามันคือเรื่องนั้น
อ๋อ
มีหลายคนบอกยาคูดียังไงถามสาวทำไมเขาไม่บอกล่ะว่ามีแลคโตบาซิลลัสไปช่วยทำให้คุณขับถ่ายได้ดี ทำไมนมเปรี้ยวไม่กล้าโฆษณาเหรอขับถ่ายได้ดี มีแต่เอาลูกศรชี้ลงบ้าง อย่างงู้นอย่างนี้สาวเขาพูดไม่ได้ เพราะในหลักการปฏิบัติจริงๆ คือเรานอนหลับ น้ำย่อยจะหยุดการหลั่ง แบคทีเรียเหล่านี้จะเจริญเติบโตได้ดี ตื่นมาจึงมีกลิ่นปาก แต่พอตื่นมาปั๊บคุณไม่ต้องแปรงฟันก็ได้ครับ คุณหาอะไรทำก็ได้กิจกรรมอะไรทำก็ได้ สักพักหนึ่งพอน้ำย่อยมันออกมาปุ๊บกลิ่นปากมันลดไปเอง พอน้ำย่อยมันออกมาปุ๊บแบคทีเรียพวกนี้จะโดนทำลายอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ดังนั้นนายแพทย์บรรจบนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจบเนี่ยเขียนหนังสือไว้อะไรนะวารีบำบัด อ่าแค่น้ำอย่างเดียวตอนเช้าก่อนแปรงฟันเนี่ยรักษาได้แปดสิบกว่าโรค ก็คือเอาแบคทีเรียดีๆเหล่านี้เอากลับสู่ระบบมันลงไป แค่นั้นเองเห็นป่ะนี่คือธรรมชาติบำบัดล้วนๆเลย
แสดงว่าผมกิน Supermix ถูกนะกินก่อนแปรงฟัน
อ่ะถูกต้องนะครับ ดังนั้นนะครับ เรื่องพวกนี้จริงๆตอนนี้มันกลายเป็นเรื่อง basic หมดแล้ว แต่ผลลัพธ์คืออะไร คนที่มีปัญหาเรื่องเลือด เอ๊ะทำไมกินไปแล้วทำไมคันตามปลายนิ้ว เนื่องจากเส้นเลือดฝอยเรานะครับ ถ้าเลือดไม่ไปหล่อเลี้ยง เลือดเราหนืด เลือดเราข้น มันไปหล่อเลี้ยงไม่ได้ เราเรียก sticky blood เนี่ยนะ เส้นเลือดฝอยเหล่านี้เมื่อเมื่อเลือดมันเข้าไปไม่ได้ ให้นึกสภาพเหมือนเอานมข้นหวานเทใส่หลอดกาแฟ มันวิ่งไหม โอ้โห มันก็วิ่งกันแต่มันหืมมันยากใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราเทน้ำเปล่าไปไงปื๊ดเลยใช่ป่ะ ดังนั้นเลือดหนืดเลือดข้นก็หลักในหลักการเดียวกัน ถ้าเลือดมันหนืดมากหลอดเลือดมันเล็กๆมันก็เข้าไปไม่ได้ เส้นเลือดเหล่านี้เมื่อเลือดไม่ได้เข้าไป มันก็เป็นไง หดตัวแล้วฝ่อตัวลง ในเวลาเดียวกันถ้าเลือดมันเข้าไปได้อะ มันก็จะขยายขึ้น เส้นเลือดมีหน้าที่ขยายไปหล่อเลี้ยงเซลล์ทุกเซลล์นะ เส้นเลือดขยายตลอดเวลานะ ถ้าเลือดไปถึงนะ
อ๋อ
ดังนั้นเส้นเลือดไม่ถึงเซลล์ไอ้เส้นเลือดฝอยที่หนังศีรษะเป็นไง หัวก็ล้านผมก็ร่วงไง ไม่ไปหล่อเลี้ยงเซลล์ที่ใบหน้าอะไรเกิดขึ้น ก็ฝ้ากระจุดด่างดำไง ก็มันไม่มีอะไรไปหล่อเลี้ยงเซลล์เหล่านั้นนึกออกไหมคอลลาจงคอลลาเจนก็ไม่มา ผิวมันก็กร้านก็แห้งไง เกิดจากเซลล์เห็นไหม กลับไปเรื่องเดิมเลย ดังนั้นหลอดเลือดมีหน้าที่นำพาสารอาหารต่างๆเข้าไปหล่อเลี้ยงเซลล์ อ่า ดังนั้นพอมาเรื่องนี้ปุ๊บ พอเราทำให้ลำไส้เราสะอาดขึ้นนะครับ ลมไม่ขึ้นข้างบน ออกข้างล่าง บางคนกินแล้วลมตีขึ้นข้างบน เพราะข้างล่างมันไปไม่ได้ จุกแน่นไปหมดไม่เป็นไรครับ กินอีโนก็ได้ อ่า กินอะไรก็ได้ที่มันให้ระบายลมออกมา ก็จะช่วยได้ในระดับนึงละ นะครับ เสร็จแล้วก็ทานตัวนี้เข้าไปช่วย ทุกนี้ก็จะมีตัวของไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำ จะเป็นที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็อาหารให้กับตัวแบคทีเรียดีๆเหล่านี้ พวกแลคโตสเอย แลคโตบาซิลลัสเอย ให้เข้าไปทำงานกัน ให้มันเกิดแก๊ส พอเกิดแก๊สร่างกายก็ทำงานเอง ซ้ำไอตัวไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำก็ยังไปช่วยทำความสะอาด ไอตัววิไลอะฮะ ไอตัวปุ่มๆในลำไส้เราเนี่ยให้สะอาดขึ้นด้วย เห็นไหม อันนี้คือตัวที่มันเข้ามาช่วย นะครับ ระบบเลือดคุณก็ดีขึ้นนะครับ ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้น อ่าระบบประสาทนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าสมองอ่าหัวใจนะครับสายตากล้ามเนื้อเรียบทั้งหลายเลยที่เป็นระบบประสาท ในมะรุมมันมีโอเมก้าสามหกเก้าด้วยนะ ซึ่งปกติแล้วถ้าเราพูดโอเมก้าสามหกเก้าเรานึกถึงอะไร
ปลาทะเล
ปลาทะเลใช่ไหม แต่ในมะรุมมันมีอยู่ <laughs> มันมีด้วยนะครับ ดังนั้นอาการเหล่านี้นะครับ มันจะเข้าไปช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อเรียบในร่างกายนะครับ พวกโอเมก้าสามหกเก้าจะเข้าไปช่วยกล้ามเนื้อเรียบระบบประสาทต่างๆ หลายหลายอย่างครับมันช่วยได้อยู่แล้วในตัว อ่าในตัวมันให้วิตามิน A เอ่อมันให้เบต้าแคโรทีนมากกว่าแครอทถึงเจ็ดเท่า มันให้โปรตีนมากกว่าโยเกิร์ตถึงสองเท่า มันให้แคลเซียมมากกว่านมถึงสี่เท่ามะรุมเนี่ยนะ มันเป็นสุดยอดแล้วครับ และเป็นผลไม้หรือต้นไม้ชนิดเดียวที่อยู่ในคัมภีร์ไบเบิล และอยู่ในคัมภีร์ยาของอินเดีย สามพัน กว่าปีมาแล้ว ก็ยังมีบันทึกอยู่ไอ้ต้นมะรุมเนี่ย นะครับ ดังนั้นมะรุมนี่สุดยอดแล้วนะฮะ บทวิจัยในบ้านเราก็มีนะครับ ของทางสถาบันจุฬาภรณ์ ก็มี ดังนั้นเวลาเราคุยกับหมอเราคุยกับใครอย่างเงี้ยเราง่ายมากเลย แล้วก็เอา journal ของหมอหรือ ทางที่เขาเคยมีวิเคราะห์วิจัยอยู่แล้ว เอาไปให้คุณหมอดู จบเลยเพราะหมอไม่ฟังพวกผมอยู่แล้วครับพวกผมไม่ได้เรียนมา ถูกไหมมีคำถามไหมเอ่ย